ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาพบกันสำหรับวิชาภาษาไทยนะคะของระดับประถมศึกษาในครั้งที่ 3 นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในบทเรียนที่ 5 ก็คือหลักการใช้ภาษา ซึ่งในเรื่องนี้ผู้เรียนจะได้ศึกษาเสียงของภาษาไทย คือเสียงพยัญชนะ เสียงสระ และเสียงวรรณยุกต์ตามรายละเอียดดังนี้นะคะ ซึ่งเรื่องที่ 1 เสียง รูปอักษรไทยและไตรยางศ์ 1. เสียงพยัญชนะ เสียงพยัญชนะจะมีด้วยกันทั้งหมดคือ 44 รูป 21 เสียงตามตัวอย่างดังนี้นะคะ ซึ่งพยัญชนะต้นของคำบางคำจะมีการนำพยัญชนะมารวมกัน แล้วออกเสียงพร้อมกัน เรียกว่าเสียงควบกล้ำ มีที่ใช้กัน พอยกเป็นตัวอย่างได้ดังนี้นะคะ เช่น 1. กว เช่นคำว่าแกว่ง ไกว 2. กร เช่น กรอบ กรุง 3. กล เช่น กลอง กลับ 2. เสียงสระมีด้วยกันทั้งหมดคือ 24 เสียง โดยแบ่งเป็นเสียงสั้นและเสียงยาวดังตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สระเสียงสั้น คืออะ สระเสียงยาว อา สระเสียงสั้น อิ สระเสียงยาวก็คือ อี นะคะ ซึ่งตามตัวอย่างที่เห็นได้เลย ส่วนข้อ 3 ก็คือเสียงวรรณยุกต์มีด้วยกันทั้งหมด 5 เสียงคือ เสียงสามัญ เช่น กา เสียงเอก เช่น กา เสียงโท เช่น ก้า เสียงตรี เช่น กา เสียงจัตวา เช่น กา ซึ่งคำไทยทุกคำมีเสียงวรรณยุกต์ แต่อาจจะไม่มีรูปวรรณยุกต์ เช่นคำว่า ขอ หนู หู ตัง นะคะ สำหรับข้อที่ 4 ก็คือ ไตรยางศ์ ไตรยางศ์ก็คืออักษร 3 หมู่ ซึ่งแบ่งตามเสียงดังนี้ 1. อักษรสูงมี 11 ตัวก็คือ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอพึ่ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ และก็หอหีบนะคะ 2. อักษรกลางมีทั้งหมดด้วยกัน 9 ตัวก็คือ กอไก่ จอจาน ดอชดา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่างนะคะ ข้อ 3 นะคะ อักษรต่ำมี 24 ตัวคือ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิง ทอนางมุนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุลา และตัวสุดท้ายก็คือฮอนกฮูกนะคะ เรื่องที่ 2 ความหมายและหน้าที่ของคำ กลุ่มคำและประโยค คำจะหมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาแล้วมีความหมายจะมีกี่พยางค์ก็ได้ เช่น ไก่ ขนม นาฬิกา เป็นต้น พยางค์จะหมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาครั้งหนึ่งจะมีความหมายหรือไม่มีก็ได้ เสียงที่เปล่งออกมาหนึ่งครั้งก็นับว่าหนึ่งพยางค์ เช่นคำว่านาฬิกา มี3พยางค์แต่มี1คำ แม่น้ำมี2พยางค์แต่มี1คำ ชนิดของคำ คำที่ใช้ในภาษาไทยมี7ชนิดด้วยกันนะคะ คือคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา คำวิเศษ คำบุพบท คำสันธาน และคำอุทาน ซึ่งคำแต่ละชนิดมีหน้าที่แตกต่างกันดังนี้ 1. คำนาม คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ และคำที่บอกกิริยา อาการ หรือลักษณะต่างๆ ทำหน้าที่เป็นประธานหรือกรรมของประโยค 2. คำสรรพนาม คำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนาม หรือข้อความที่กล่าวมาแล้วในกรณีที่ไม่ต้องการกล่าวคำนั้นซ้ำอีก ทำหน้าที่เช่นเดียวกับคำนาม 3. คำกริยา คือคำที่แสดงการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งของคำนาม คำสรรพนาม หรือแสดงการกระทำของประธานในประโยค ใช้วางต่อจากคำที่เป็นประธานของประโยคนะคะ 4. คำวิเศษ คำวิเศษก็คือคำที่ใช้ประกอบคำนาม คำสรรพนาม และคำกริยา เพื่อบอกลักษณะหรือรายละเอียดของคำนั้นๆ คำวิเศษส่วนมากจะวางอยู่หลังคำที่ต้องการบอกลักษณะหรือรายละเอียด 5. คำบุพบท คือคำที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างประโยคหรือคำหน้ากับประโยคหรือคำหลัง 6. คำสันธาน คือคำที่ใช้เชื่อมข้อความหรือประโยคให้เป็นเรื่องเดียวกัน 7. คำอุทาน คำอุทานก็คือคำที่เปล่งออกมาแสดงถึงอารมณ์ หรือความรู้สึกของผู้พูด มักอยู่หน้าประโยค และใช้เครื่องหมายอัศเจรีกำกับหลังคำอุทาน ตัวอย่างเช่นคำอุทานได้แก่ โธ่ อุ้ย เอ้า อ้า เป็นต้นนะคะ เรื่องที่ 3 เรื่องของเครื่องหมายวรรคตอนและอักษรย่อ 1. เครื่องหมายวรรคตอน การใช้เครื่องหมายในภาษาไทย นอกจากจะเข้าใจในเรื่องการเว้นวรรคตอนแล้ว ยังมีเครื่องหมายอื่นๆอีกมาก ทั้งที่ใช้และไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ได้แก่ เครื่องหมายจุลภาค วิธีใช้นะคะ ใช้คั่นระหว่างคำ หรือคั่นกลุ่มคำ หรือคั่นชื่อเฉพาะ เช่น ดี เลว 2. มหันภาคใช้เขียนจบข้อความประโยคและเขียนหลังต่ออักษรย่อหรือตัวเลขหรือกำกับอักษรข้อย่อยเช่น มีคอจุดนะคะ ดอจุดชอ ยกตัวอย่างตามนี้นะคะ 3. ปรัชนีใช้กับข้อความที่เป็นคำถามเช่นปลาตัวนี้มีราคาเท่าไหร่ 2. อักษรย่อ อักษรย่อหมายถึงพยัญชนะที่ใช้แทนคำหรือข้อความยาวๆเพื่อประหยัดเวลาเนื้อที่และสะดวกต่อการเขียนการพูด ประโยชน์ของการใช้คำย่อจะทำให้สื่อสารได้สะดวกรวดเร็วแต่การใช้จะต้องเข้าใจความหมายและคำอ่านของคำนั้นๆคำย่อแต่ละคำจะต้องมีการประกาศเป็นทางการให้ทราบทั่วกันเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันซึ่งปัจจุบันมีมากมายหลายคำด้วยกัน วิธีการอ่านคำย่อจะอ่านคำย่อหรือคำเต็มก็ได้แล้วแต่โอกาส ดังตัวอย่างนะคะ 1. อักษรย่อของเดือนมจุดคจุดย่อมาจากมกราคมอ่านว่ามกราคมกจุดพจุดย่อมาจากกุมภาพันธ์อ่านว่ากุมภาพันธ์ มีจุดคจุดย่อมาจากมีนาคมอ่านว่ามีนาคม 2. อักษรย่อจังหวัดกบจุดย่อมาจากกระบี่กทมจุดย่อมาจากกรุงเทพมหานครลยจุดย่อมาจากเลย เรื่องที่ 4 หลักการใช้พจนานุกรมคำราชาศัพท์และคำสุภาพ 1. การใช้พจนานุกรมการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องทั้งการพูดการอ่านและการเขียนเป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนควรกระทำเพราะภาษาไทยเป็นภาษาถิ่นเป็นภาษาประจำชาติแต่บางครั้งเราอาจจะสับสนในการใช้ภาษาไทยไม่ถูกต้อง เช่นอาจจะเขียนหรืออ่านคำบางคำผิดเข้าใจความหมายยากสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้เราใช้ภาษาไทยได้ถูกต้องก็คือพจนานุกรมซึ่งพจนานุกรมเป็นหนังสือที่ใช้ค้นคว้าความหมายของคำและการเขียนคำให้ถูกต้องซึ่งเรียงลำดับตัวอักษรและสระผู้เรียนควรมีพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานไว้ใช้และควรเป็นฉบับล่าสุด 2. คำราชาศัพท์และคำสุภาพ ชาติไทยมีลักษณะพิเศษในการใช้ภาษากับบุคคลชั้นต่างๆ ภาษาที่ใช้จะแสดงความสุภาพและคำนึงถึงความเหมาะสมเสมอ ภาษาที่ถือว่าสุภาพได้แก่คำราชาศัพท์และคำสุภาพ คำราชาศัพท์หมายถึงคำที่ใช้กับพระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์ ข้าราชการ และพระสงฆ์ ส่วนคำสุภาพหมายถึงคำที่สุภาพชนทั่วไปนิยมใช้ ไม่ใช่คำหยาบ ไม่ใช่คำสบถสาบาน เช่น โกหก ใช้พูดเท็จ รู้ใช้ทราบ หัวใช้ศีรษะ กินใช้รับประทาน โว้ย ค่ะ ครับ เป็นต้นนะคะ เรื่องที่ 5 สำนวนภาษา 1. สำนวนคือ สำนวนภาษาที่ใช้เป็นการรวบรัด ตัดข้อความที่ต้องพูดหรืออธิบายยาวๆให้สั้นลง เข้าใช้เพียงสั้นๆ ให้กินความหมายยาวๆได้ เช่น ปลากระดี่ได้น้ำ หมายถึงแสดงกิริยาท่าทางดีดดิ้นร่าเริง ที่เท่าแมวดิ้นตาย หมายถึงที่ดินหรือเนื้อที่เพียงเล็กน้อย ไม่พอจะทำประโยชน์อะไรได้ เลือดเย็น ไม่สะทกสะท้าน เหี้ยม 2. คำพังเพย คือสำนวนภาษาที่ใช้เปรียบเทียบ หรือเปรียบเปรยประชดประชัน มีความหมายเป็นคติสอนใจ มีลักษณะคล้ายกับสุภาษิต อาจจะเป็นคำกล่าวติชมหรือแสดงความคิดเห็น คำพังเพยเป็นลักษณะหนึ่งของสำนวนภาษา เช่น กินบนเรือน ขี้บนหลังคา หมายถึง เปรียบกับคนอกตัญญูหรือเนรคุณ ขายผ้าเอาหน้ารอด หมายถึง ยอมเสียสละแม้สิ่งจำเป็นที่ตนมีอยู่เพื่อรักษาชื่อเสียงของตนไว้ คางคกขึ้นวอ แมลงปอใส่ตุ้งติ้ง หมายถึงคนที่ฐานะต่ำต้อยพอได้ดิบได้ดี ก็มักจะแสดงกิริยาอวดดี ตำข้าวสารกรอกหม้อ หมายถึงคนเกียจคร้านหาเพียงพอกินไปมื้อหนึ่งหนึ่ง ทำพอให้เสร็จไปเพียงหนึ่งครั้ง หรือครั้งเดียว น้ำท่วมปาก หมายถึงพูดไม่ออกเพราะเกรงจะมีภัยแก่ตน และผู้อื่น สำหรับเรื่องที่ 6 จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้ทักษะทางภาษาเป็นเครื่องมือการแสวงหาความรู้ การสื่อความหมายของมนุษย์เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง และการสื่อสารจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับทักษะทางภาษาของแต่ละคน ซึ่งเกิดขึ้นได้จะต้องมีการฝึกเป็นประจำ เช่น ทักษะการฟัง ทักษะการพูด ทักษะการอ่าน ทักษะการเขียน และทักษะต่างๆเหล่านี้ได้มีการซึมซับอยู่ในคนทุกคนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าผู้ใดจะมีโอกาสได้ใช้ได้ฝึกฝนบ่อยๆ ก็จะทำให้เกิดทักษะที่ชำนาญขึ้นนะคะ ในการแลกเปลี่ยนข้อมูล ข่าวสาร ความรู้ ความเข้าใจของคนในอดีต จะเป็นการสื่อสารโดยตัวต่อตัว เพราะอดีตคนในสังคมมีไม่มาก แต่ปัจจุบันคนในสังคมเริ่มมากขึ้น กว้างขึ้น การแลกเปลี่ยนข่าวสารข้อมูลจึงจำเป็นต้องใช้เครื่องมือสื่อสาร ได้รวดเร็วและกว้างไกล ทั่วถึงได้แก่การใช้โทรศัพท์ โทรเลข โทรทัศน์ วิทยุโทรทัศน์ โทรสาร คอมพิวเตอร์ ซึ่งเครื่องมือแต่ละประเภทจะมีจุดเด่นหรือ ข้อจำกัดที่แตกต่างกันไปนะคะ การใช้ภาษาในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นภาษาพูดหรือภาษาการเขียน จะต้องให้เหมาะสมกับบุคคลและสถานการณ์ เช่น กินเป็นภาษาที่ใช้กันในกลุ่มเพื่อนหรือบุคคลคุ้นเคย แต่ถ้าใช้กับบุคคลที่เป็นผู้ใหญ่ หรือคนที่ไม่คุ้นเคย จะต้องใช้ภาษาที่สุภาพกว่า เช่นคำว่าทานหรือรับประทาน การใช้ภาษาไทยนอกจากจะต้องมีความรู้ความเข้าใจของภาษาแล้ว สิ่งสำคัญอย่างยิ่งประการหนึ่งก็คือ ความมีคุณธรรมในการใช้ภาษา ไม่ว่าจะเป็นภาษาพูดหรือภาษาเขียน วิธีการใช้ภาษาได้เหมาะสม ดีงาม มีดังนี้ 1. ใช้ภาษาตรงไปตรงมาตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ไม่พูดโกหก หรือหลอกลวงให้ร้ายผู้อื่น 2. ใช้ภาษาไพเราะ ไม่ใช้คำหยาบ 3. ใช้ภาษาให้เหมาะสมกับกาลเทศะและระดับของบุคคลที่สื่อสารด้วย 4. ใช้ภาษาเพื่อให้เกิดความสามัคคี ความรัก ไม่ทำให้เกิดความแตกแยก 5. ใช้ภาษาให้ถูกต้องตามหลักการใช้ภาษา เรื่องที่ 7 ลักษณะของคำไทย คำภาษาถิ่น และคำภาษาต่างประเทศ การนำคำภาษาถิ่นและภาษาต่างประเทศมาใช้ในภาษาไทย จึงจำเป็น ที่ภาษาไทย ที่จะต้องมีคำที่ใช้สื่อความหมายหลากหลายและมีจำนวนมากขึ้น ซึ่งไม่ว่าจะเป็นคำไทยหรือภาษาถิ่นหรือคำภาษาต่างประเทศ ต่างก็มีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกัน 1. ลักษณะของคำไทยมีหลักการสังเกตดังนี้ มีลักษณะเป็นคำพยางค์เดียวโดดๆ มีความหมายชัดเจน เป็นคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ เช่น แขน ขา หัว พ่อแม่ เดิน วิ่ง นอน เป็นต้นนะคะ แต่มีคำไทยหลายคำ หลายพยางค์ ซึ่งคำเหล่านี้ มีสาเหตุมาจากการกร่อนเสียงของคำ หน้าที่นำกร่อนเป็นเสียงสั้น คำหน้ากร่อนเป็นเสียงสั้น กลายเป็นคำที่ประวิสัญชนี เช่น มะม่วง มาจากหมากม่วง มะนาว มาจากหมากนาว มะกรูด มาจากหมากกรูดนะคะ 2. ลักษณะของคำภาษาถิ่น ภาษาถิ่นจะหมายถึงคำที่ใช้ในท้องถิ่นต่างๆของประเทศไทยที่มีลักษณะแตกต่างจากภาษากลาง เช่น ภาษาถิ่นใต้ ภาษาถิ่นอีสาน ภาษาถิ่นเหนือ ซึ่งภาษาถิ่นเหล่านี้จะเป็นภาษาที่ใช้กันเฉพาะคนในถิ่นนั้น ซึ่ง 2 ลักษณะของคำภาษาถิ่น ภาษาถิ่นจะหมายถึงคำที่ใช้ในท้องถิ่นต่างๆของประเทศไทยที่มีลักษณะแตกต่างจากภาษากลาง เช่น ภาษาถิ่นใต้ ภาษาถิ่นอีสาน ภาษาถิ่นเหนือ ซึ่งภาษาถิ่นเหล่านี้จะเป็นภาษาที่ใช้กันเฉพาะคนในถิ่นนั้น ซึ่งจะมีตัวอย่างตามนี้นะคะ ภาษากลางคำว่าพูด ภาษาถิ่นเหนือใช้คำว่าอู้ ภาษาถิ่นอีสาน ใช้คำว่าเว้า ภาษาถิ่นใต้ใช้คำว่าแหลง อันนี้ตามตัวอย่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวนักศึกษาไปศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตามตัวอย่าง 3. ลักษณะของคำภาษาถิ่นต่างประเทศ ที่ปรากฏในภาษาไทยหน้าที่ 79 นะคะคำภาษาต่างประเทศที่ใช้อยู่ในภาษาไทยมีอยู่มากมาย เช่น ภาษาจีน ภาษาเขมร ภาษาอังกฤษ แต่ที่ใช้กันอยู่ส่วนใหญ่มาจากภาษาจีนและภาษาอังกฤษ ซึ่งมีสาเหตุ มาจากประเทศไทยมีการติดต่อและมีการเจริญสัมพันธไมตรีกับชาตินั้นๆ จึงยืมคำมาใช้ ซึ่งทำให้ภาษาไทยมีคำใช้ในการติดต่อสื่อสารมากขึ้น ตัวอย่างเช่น ภาษาจีนคำว่า ตงฉิน แปะเจี๊ยะ ก๋วยจั๊บ ซินแส ก๊ก อั้งโล่ เหลา ฮ่องเต้ ตั้งฉ่าย แซยิด ซีอิ๊ว เซียน เต้าหวย และคำว่าเต้าหู้นะคะ สำหรับภาษาอังกฤษ เช่นคำว่า homeroom sauce show champ clinic taxi pump stamp motorcycle fish electronic computer และก็คำว่าคอร์สนะคะ สำหรับ ครั้งที่ 3 นี้ก็จบไปแล้วนะคะ นักศึกษาอย่าลืมไปทบทวนบทเรียน และอย่าลืมทำใบงานและแบบทดสอบย่อยตามที่ได้รับมอบหมายของครั้งที่ 3 ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ